รถกระบะ Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า ยังคงสืบทอดตำนานของ Suzuki ในการผลิตรถเพื่อการพาณิชย์ขนาดเล็กที่มีความน่าเชื่อถือและอเนกประสงค์ เพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของธุรกิจและบุคคลทั่วไป ด้วยการออกแบบที่กระทัดรัดสมรรถนะที่แข็งแกร่งและความสามารถในการบรรทุกที่โดดเด่น ทำให้ Carry Pickup เป็นตัวเลือกที่โดดเด่นในตลาดรถบรรทุกขนาดเล็ก หัวใจหลักของ Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า คือเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้กำลัง เก้าสิบห้า แรงม้า และแรงบิด หนึ่งร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร เครื่องยนต์นี้ทำงานร่วมกับเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด เพื่อการส่งกำลังที่มีประสิทธิภาพและประหยัดน้ำมัน เหมาะสำหรับการขนส่งสินค้าในเมืองและระหว่างเมือง ขนาดตัวรถอยู่ที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ยาวและ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร กว้างซึ่งช่วยให้ขับขี่ได้คล่องตัวในถนนแคบและพื้นที่ที่มีการจราจรหนาแน่น แม้ว่าตัวรถจะมีขนาดเล็กแต่ก็สามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้ถึง เก้าร้อยสี่สิบ กิโลกรัม ช่วยให้ธุรกิจสามารถขนส่งสินค้าได้จำนวนมาก โดยไม่กระทบต่อความคล่องตัว ดีไซน์ภายนอกเน้นประโยชน์ใช้สอยเป็นหลัก ตัวกระบะมีตะขอสำหรับผูกเชือกห่อลายจุด และสามารถเปิดด้านข้างได้ทั้ง สาม ด้าน เพื่อให้การบรรทุกและขนถ่ายสินค้าทำได้สะดวกมากขึ้น โครงสร้างของแชสซียังสามารถปรับแต่งให้เหมาะกับความต้องการเฉพาะด้านของอุตสาหกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระบะมาตรฐานรถ drop size รถตู้บรรทุกหรือรถสำหรับการใช้งานเฉพาะทาง ความทนทานเป็นจุดเด่นของแครี่ใช้วัสดุเหล็กชุบสังกะสีที่ช่วยป้องกันสนิมและการกัดกร่อนทำให้มั่นใจได้ถึงอายุการใช้งานที่ยาวนานแม้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย นอกจากนี้ยังมีไฟหน้าและกันชนที่ออกแบบให้อยู่สูงเพื่อลดความเสี่ยงต่อความเสียหายเมื่อต้องขับขี่บนถนนขรุขระ ระบบช่วงล่างที่แข็งแกร่งโดยใช้แม็กเฟอร์สันสตรัทด้านหน้าและแหนบด้านหลัง ทำให้รถมีความมั่นคงและให้ความสะดวกสบายแม้บรรทุกของเต็มคัน ภายในห้องโดยสารออกแบบให้ใช้งานง่าย เน้นความสะดวกของผู้ขับขี่แผงควบคุมมีการจัดวางอย่างเป็นระเบียบเพื่อให้เข้าถึงได้ง่าย ลดการเสียสมาธิขณะขับขี่แม้ว่าการตกแต่งภายในจะเน้นความเรียบง่าย แต่ก็มีความสะดวกสบายในระดับที่เหมาะสม เช่นเบาะนั่งที่รองรับสรีระได้ดี และช่องเก็บของที่เป็นประโยชน์ต่อการใช้งาน แม้ว่าระบบความปลอดภัยของแครี่อาจไม่ได้หรูหราแต่ก็ได้รับการออกแบบมาให้ปกป้องผู้ขับขี่และผู้โดยสารในสภาพการใช้งานทั่วไป ตัวรถมีโครงสร้างที่แข็งแกร่งช่วยเสริมความปลอดภัยให้กับการขับขี่ Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า มีหลายรูปแบบให้เลือกเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของธุรกิจที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นรุ่นแชสซีและกระบะมาตรฐาน รุ่นกระบะ drop size รุ่นรถตู้บรรทุกหรือรุ่นที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งานเฉพาะด้าน ในเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมัน Carry สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรที่มีอัตราการสิ้นเปลืองที่ดี ทำให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับธุรกิจที่ต้องการลดต้นทุนการดำเนินงาน นอกจากนี้ยังเป็นที่รู้จักในเรื่องของความทนทานและค่าบำรุงรักษาที่ต่ำ ซึ่งช่วยเพิ่มความคุ้มค่าให้กับธุรกิจขนาดเล็กและขนาดกลาง ราคาของ Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า มีความคุ้มค่าและสามารถแข่งขันได้ในตลาดรถเพื่อการพาณิชย์ขนาดเล็ก แม้ว่าราคาจะเปลี่ยนแปลงไปตามภูมิภาคและรูปแบบของรถ แต่ Carry ยังคงเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับธุรกิจที่มองหารถกระบะที่มีความสมดุลระหว่างราคาและประสิทธิภาพ โดยสรุป Suzuki Carry Pickup สองพันยี่สิบห้า เป็นรถที่เหมาะกับธุรกิจขนส่งที่ต้องการความกระทัดรัด ทนทานและอเนกประสงค์ด้วยการออกแบบที่คำนึงถึงการใช้งานจริง และคุณสมบัติที่ตอบโจทย์การขนส่งสินค้า ทำให้ Carry เป็นพันธมิตรที่เชื่อถือได้ของธุรกิจหลากหลายอุตสาหกรรม หากต้องการชมรีวิวเชิงลึกของ Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า สามารถดูวิดีโอแนะนำได้ที่ รีวิว Suzuki Carry Pickup สองพันยี่สิบห้า สเปคฟีเจอร์และสมรรถนะ